มันถึงเวลาแล้วที่พวกมึงจะเป็นแขนขา คอยปกป้อง และชำระความแค้นเด็กกูบาสรอง ฟังคำสั่ง ทุกคนพร้อม กูก็พร้อม ไอ้พยุคขยีแห่งตะเกิงใหม่ มันฝังรอยจารึกไว้อยู่บนใบหน้าของกู ทำให้พ่อแม่ของกูต้องสูญสิ้น ไอ้ทหารใหม่ทั้งสาม
พระเจ้าค่ะ
จงเป็นทัพหน้า มินทาเป็นทัพหลวง ศึกครั้งนี้ใครได้ชัยชนะกูจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ ใครพลาดท่าเสียทีหรือพ่ายแพ้กูจะตัดหัวมัน
รับได้เกล้าพระเจ้าค่ะ
ได้เลิกได้เลิกเบิกพันระลบ ปืนลั่นควันตลบ เคลื่อนเวคน คลื่นแคลงแพลงฤทธิ์ ที่ลือล้น ส่วนตัวกูพระจอมคน กลับบ้าน นอน
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
รับบัญชาองค์ราชัน ตรัสสั่งว่า ให้เตรียมพลโยธาดังมาด มัน เตรียมทหาร น้อยใหญ่เข้าโรมรัน อันตัวฉัน มุ่งมันไปถอ ตี พระพุทธสถิตเสถียรนาเสียนกล่าว พระธรรมเนา สองเนตร วิเศษ สี อีกพระสงฆ์ทรงศัพท์ บารมี จะต่อตีไอลีพานให้บัน ไหล
ทุ่งเลทุ่งเลวันนี้จะเฮพม่าใหม่ ทุ่งเล ทุ่งเลวันนี้จะเฮพม่าใหม่ ยกกองทัพฉับไว ศัตรูต้องตายด้วยมือเรายกกองทัพฉับ ไว ศัตรูต้องตายด้วยมือเรา
ฟาดเพื่อนพายุหสารเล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  โดยขบวนบรรลุพดมทวนเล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 ทุกถิ่นที่เกิดอาเพศมืดมัวเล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 ทั่วปัทภี และบุรีเกลื่อนปน คนมาการเวลาผ่านพัดกระชงเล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  ออกตระหนักควงออกหักโคชนังเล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 ลงสมันเป็นหมอกมนทั่วไปเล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 ทั้งไพรวัน วันวันหรือไทยมอง ต้องผจญ รีบไปกัน
ทหารทุกคนเคลื่อนกองทัพ น้องนายเคียงฟ้าผ่านไป ช่วงนี้พบกับ